ครับวันที่สามกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปประชุมคดีที่สมุทรสาครอีกหนึ่งวันนะครับผม ก็อาจจะต้องคลุกอยู่ที่นั่นทั้งวันนะครับก็คือเหมือนเมื่อวานนะครับ ก็ ก็ผมก็อดทนอีกหนึ่งวันนะครับ จะได้กลับมาทำงานปกติแล้วก็ สัปดาห์นี้นะครับก็วันผมจะทำงานปกติก็คือ วันพฤหัสนะครับ ส่วนวันศุกร์นี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ ทำงานของเราไว้เต็มที่ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ก็ในสองวันนี้ครับก็นี่คือในของวันนี้ผมก็ไม่ได้ดูงานอื่น ที่แผนกเลยนะครับก็คือ แต่ก็ดูสารบัญแล้วก็ดูงานที่ที่เขาแจ้งมาว่าเป็นงานด่วนๆนะครับ นอกนั้นก็ตอนนี้ถ้าผมไปดูสารบัญนี่ตอนนี้ก็กลับมาที่ร้อยกว่าเรื่องอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็คือให้เสร็จเป็นงานงานนะครับ เดี๋ยวถ้างานนี้เสร็จไปปั๊บเดี๋ยวก็อย่างที่ผมบอกก็คือเดี๋ยวต้องมาวางแผนในระบบเตือนงานกันใหม่นะครับว่าต้นเดือนกันยายนเนี่ยเราจะ ทำงานอะไรต่อไปนะครับ ส่วนส่วนมติกรขก็ออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแล้วก็จำต้องมีรายงานที่ต่อเนื่องจากมติอีกหลายเรื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ดูไม่ด่วนนะครับแต่ว่าพอเราทิ้งไว้เราไม่ได้ทำเนี่ยครับเดี๋ยวมันก็กลับมาด่วนอีกเหมือนเดิมนะครับคืองานที่ไม่ด่วนนะครับแต่พอเราไม่ได้ทำใช่ไหมครับเราไปทำงานอื่นอยู่พอเราวกกลับมาปั๊บเราก็พบว่าไอ้งานพวกนี้ถึงกำหนดด่วนเหมือนกันไปแล้วเหมือนกันครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะ balance ยังไงครับก็พยายามจะจัดลำดับความสำคัญนะครับว่าว่างานไหนสำคัญนะครับอย่างเช่น <coughs> งานที่เร่งรีบหรืองานด่วน งานบางงานนี่ครับไม่ด่วนก็จริงนะครับแต่ว่า มันก็พอค้างเยอะมันก็มีเพิ่มปริมาณสะสมครับ เอ่อครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราผมก็ไปสมุทรสาครแล้วก็ทำงานคดีประชุมคดี ให้เสร็จนะครับวันนี้นะครับเพื่อจะได้กลับมาทำงานอื่นครับ ครับสวัสดีครับวันที่สามกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับผม ผมก็ อยู่ที่สมุทรสาครครับก็คือ เพิ่งเพิ่งเสร็จออกจากห้องประชุมเมื่อกี้นะครับ ก็ผลของการทำงานวันนี้ก็คือก็เสร็จ ก็ก็ ก็ร่างอะครับเสร็จ แล้วเดี๋ยวน้องนิติกร จะเป็นคนเกลาแล้วก็นำส่งอัยการนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมก็มาติดลมอยู่สองวันนะครับสองวันเต็มๆนะครับก็คือ เดี๋ยว ปรากฏว่า ในระหว่างที่ที่ที่อยู่ในห้องประชุมก็จะมีคนทวงงานเนี่ยหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องทวงงานทวงงานเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมก็ จะต้องจัดการวันพรุ่งนี้ครับซึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับก็คืออย่างน้อยก็คือวันนี้ก็คือรู้สึกว่ามันก็โล่งไปได้ป่อหนึ่งตรงที่ว่า งานที่ติดหล่มเนี่ยครับผมผมก็จะหลุดออกจากงานที่ติดหล่มงานนี้ละแล้วเดี๋ยวไปว่ากันต่องานอื่นนะครับ ก็ผม คดีนี้ทำผมติดหล่มเนี่ยไปเป็นสัปดาห์เลยนะครับผมถ้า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 เราติดตาม คลิปของผมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ หลุดออกจากการติดหล่มแล้วนะครับซึ่งจริงๆผมก็อยากจะฉลองแหละแต่ไม่มีเวลาให้ฉลองนะครับผมก็ ต้องเอ่อไปงานอื่นต่อครับก็ ครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านครับผมแค่นี้แหละครับ ครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับในยามที่เอ่อเอ่อผู้คนเลิกงานกันแล้วนะครับก็คือ ก็จะเห็นได้ว่ามี ดวงจันทร์อยู่ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผม เอ่อเป็นการเป็นดวงจันทร์ของเมืองมหาชัยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็รู้สึกหิวข้าวครับเดี๋ยวผมต้องไปหาข้าวกินกันนะครับ เอ่ออาจจะกินหาข้าวกินระหว่างทางครับระหว่างทางที่ ที่ที่เดินทางกลับบ้านครับ
ครับคืนวันพุธที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม ขณะนี้เวลาเอ่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผมก็ เอ่อ ผมก็ เอ่อ กลับบ้านนะครับแล้วก็ตั้งหลักได้ ก็เกือบเอ่อเกือบสามทุ่มแล้วนะครับก็คือ เอ่อพอดีว่าเอ่อฝนตกแล้วก็ก็คือแล้วก็รถก็ติดครับผม กว่าจะมาถึงนะครับ ครับข้างข้างนอกฝนตกนะครับ นะครับได้ยินเสียง ครับก็ผมก็ ก็หลุด <coughs> ก็ผมก็หลุดจากงานเร่งด่วน ที่ที่ที่แพลนไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับยี่สิบสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเห็นได้ว่าผมก็แพลนว่างาน ที่สมุทรสาครวันนี้เป็นงานเร่งด่วนที่ต้องต้องไปทำนะครับแล้วก็จะต้องไปติดหล่มนะครับ ก็ผลลัพธ์ก็คือผมก็ไปติดหล่มอยู่จริงๆนะครับ ซึ่ง ทำให้ ผมก็ไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติงานอื่น ได้นะครับเพราะว่า ไปติดหล่มอยู่นะครับ ครับก็หลังจากลงจากห้องประชุมมานะครับก็ก็เปิดไลน์ดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามีไลน์มาทวงงานนะครับมีไลน์มาทวงข้อมูลเนี่ยก็คือก็หลายไลน์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับก็คือผมก็ตอนอยู่ในห้องประชุมนี่มันจะทำงานตลอดนะครับวันนี้ผมก็กินข้าวเที่ยงในห้องประชุมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลิกกว่าจะเลิกนี่ก็ หกโมงกว่าแล้วนะครับ ซึ่ง มันก็ถ้าผมทำงาน คดีหรืองานอะไรเงี้ยครับมันก็จะจะไม่มีเวลาไปดูงานอื่นนะครับก็ไม่ได้อู้ไม่ได้อะไรนะครับ เอ่ออย่างเช่นนะครับก็คือวันศุกร์เนี้ยครับวันศุกร์เนี้ยก็คือมีการนัดประชุมผู้บริหารนะครับแล้วก็ทีนี้กองก็ต้องการ ข้อมูลคดีข้อมูลนี่จากแผนกผมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าออฟฟิศสองวันนะครับ น้องที่กองก็โทรก็ไลน์มาทวงนะครับซึ่งผมก็มือผมไม่สามารถ หาข้อมูลหรือทำข้อมูลให้ได้จริงๆครับก็คือ คือไม่สามารถแบ่งภาคผ่ากายได้เลยนะครับก็คือ ก็ ก็ก็ไลน์ไปบอก รองนะครับก็คือว่าว่ามันไม่สามารถที่จะทำข้อมูลให้ได้ในช่วงวันนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ผมก็ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็เดี๋ยวผมก็ว่าจะไปไปไปเซตข้อมูลให้นะครับ เซตข้อมูลให้ไอ้ข้อมูลที่กองอยากได้นะครับก็คือข้อมูลนี่ข้อมูลคดีนะครับพวกนี้นะครับ ก็ก็ถ้าท่าน ติดตามคลิปผมมาก็จะรู้นะครับว่าก็คือมันก็ไม่ได้มีเวลา ทำงานจรได้ได้ได้ขนาดนั้นนะครับ ก็ ครับก็ตอนนี้ผมตั้งหลักได้เดี๋ยวผมก็ต้องเคลียร์งานในไลน์กับรับสารบัญแล้วก็ส่งสารบัญก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมถึงค่อยเซตงานนะครับถามว่าเหนื่อยไหมครับก็เหนื่อยครับแต่ว่ามันหยุดไม่ได้ครับ ก็คือถ้าหยุดนี่ก็คือถมก็คืองานก็ทับถมผมครับ ซึ่งเดี๋ยวติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับก็คือว่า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 ผมมันจะมีชีวิตรอดไหมนะครับก็คือนะครับ ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็คือผลพวงจากการทำงานเร่งด่วนเสร็จในวันนี้นะครับคือการหลุด หลุดจากการติดหล่มครั้งนี้นะครับ สภาพจิตใจผมก็ก็คือค่อนข้างรู้สึกดีรู้สึกโล่งนะครับรู้สึกโล่งนะครับ ที่ทำงานแล้วก็ผ่านลุล่วงไปได้ดีนะครับงานงานมันก็ยังไม่ได้เสร็จนะครับก็คือน้องก็ต้องรับทำงานต่อไปนะครับ แล้วก็งานนี้เดี๋ยวก็จะต้องมีการเรียกประชุมอีกนะครับ ครับสำหรับ plan นะครับเดี๋ยวสำหรับ plan เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ผมเคลียร์ แล้วก็เก็บไฟล์ในไลน์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมก็ จะปริ้นงาน ที่ที่ที่ เป็นงานต่อเนื่องจากมติกลขแล้วก็ งานด่วนออกออกมา plan แล้วก็เดี๋ยวจับ เอาโปรแกรมช่วยเตือนงานมาจับว่าอันไหนเป็นสำคัญอันไหนไม่สำคัญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะไปดูข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลให้กองไปก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันพฤหัสเดี๋ยวกองประชุมวันศุกร์นะครับ ก็ นี่นี่ครับก็คือนี่นี่คือ ชีวิตของคนทำงานก็คือว่าผมก็ คือผมชนงานได้นะครับ แต่ว่าก็คือเวลานะครับ เวลาที่มันแข่งกับผมเนี่ยผมสู้ไม่ได้เลยก็เวลามันเดินตลอดนะครับ ในขณะที่ผมก็ต้องนอนแล้วก็ต้องพักนะครับ ก็ต้องกินข้าวนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์เคลียร์เคลียร์งานที่มีการสอบถามเข้ามาในไลน์หรือว่าเคลียร์งานที่ ส่งมาในไลน์โดยเฉพาะไฟล์ไฟล์ที่อยู่ในไลน์เนี่ยนะครับ จากน้องๆผู้ช่วยนิติกรหรืออะไรเงี้ยครับ ก็คือผมต้องรับแล้วก็ save นะครับ ถ้าเกิดว่าลืมหรือว่าไลน์ที่มันอยู่ลึกลึกลงข้างล่างเนี่ย แล้วผมลืมเมื่อไหร่นะครับ ก็ก็จะมันก็จะหมดอายุครับ ครับ ก็ ประมาณนี้ครับก็คือก็จริงๆก็ไม่ได้อยากบ่นอะไรครับ ก็คือแค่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 อยากให้เห็นนะครับ อยากให้เห็นว่าว่า ว่าคือผมไม่ได้อู้นะครับ ผมทำตลอดนะครับ จะได้เห็นว่าก็ผมก็ทำตลอด มันสถานการณ์เดียวที่ผมไม่ได้ทำงานก็คือผมก็ต้องเอ่อก็คือให้เวลากับลูกครับ ครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลุยต่อครับวันนี้เดี๋ยวก็จะหากาแฟกาแฟกินนะครับ ดูว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ลุยกันครับผม ครับวันพุธที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขณะนี้เวลาประเทศไทย ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ผมก็ทำการ drop ไฟล์ใน ไลน์ แล้วก็ พิมพ์ตอบกลับนะครับ ไลน์นะครับตอบกลับไลน์ของของเพื่อนพนักงานที่ติดต่อกันเข้ามานะครับ ก็อันไหนที่ขอไฟล์มาผมหาได้ผมก็รีบส่งให้นะครับ อันไหนที่มีสอบถามมาผมก็ ตอบกลับนะครับ ก็จะมีนายขอเอกสารนะครับ วันนี้ก็คือไม่ได้เปิดนะครับ เพิ่งส่งให้เมื่อกี้ก็ขอโทษไปแล้วนะครับ ก็เออผมมายุ่งทั้งวันนะครับ ครับ ก็นายเขาก็รีบนะครับ ก็ก็ต้องขออภัยด้วยครับนาย อ่าแล้วก็ อืม ก็ผมก็ drop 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 เสร็จนะครับ ทีนี้อ่า ก็ ก็เจอว่าเดี๋ยวมีประชุมอ่าอีกทีหนึ่งเป็นประชุมคดีอ่าสายสื่อสารนะครับ วันที่แปด กันยายนนะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ ที่อ้อมน้อยนะครับ ครับ เอ่ออันนี้ผมไม่ได้เปิดเองในสารบัญนะครับพอดีว่าทางน้องไลน์มาบอกนะครับ ผมก็เปิดอ่านนะครับ ก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมเปิดสารบัญไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวแวะไปดูสารบัญแป๊บนึงนะครับ ครับตอนนี้สารบัญผมเลขสวยมากครับตองหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวผมต้องรับแล้วก็สกัดออกมานะครับ ว่ามีอะไรที่มันต้องทำงานบ้างนะครับในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเรื่องนี้นะครับ ก็ ว่าถ้าวันนี้กลายเป็นซอมบี้เนี่ยผมจะทำงานนี้แหละครับ แต่ถ้าวันนี้ไม่คืนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ซอมบี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำงานอื่นก่อนนะครับ ที่งานงานงานที่ ต้องใช้สมาธิสูงๆนะครับ อ่าแล้วก็วันนี้นะครับ อ่าครับอ่าแล้วก็วันนี้นะครับอ่าก็มาสู่ช่วงที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือช่วงที่เราจะบอกว่าเราทำงานชิ้นนี้แล้วครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า ทำแล้วนะครับ เป็นงานในชั้นศาลอ๋อเอ่อเป็นงานที่ยาวนานนะครับผมก็จริงๆมันน่าจะยาวนานมากเลยครับ เอ่อเสร็จวันที่นะครับ วันนี้วันที่เอ่อ สามครับ กันยายนหกแปดครับผมอ่าครับผมก็ถือว่าในส่วนของผมเสร็จแล้วนะครับ อ่าครับ ก็ เดี๋ยวต้องลำดับอีกเพียบเลยครับ เดี๋ยว รับสารบัญมาเดี๋ยวต้องมาบุ๊กอีกนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าถ้าเร่งด่วนนะครับถ้าถ้างานเร่งด่วนที่ที่ plan ไว้เมื่อเมื่อเมื่อปลาย ปลายเดือนสิงหาเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมา plan แล้วก็กำหนดงานเร่งด่วนของต้นกันยาครับ ครับผม ก็ ต้องเราก็ต้องลุยไปอย่างนี้แหละครับ ก็คือมันไม่มีทางอื่นให้ให้เลือกครับ ก็คือถ้าไม่สู้หรือว่าถ้าไม่ชนครับ มันก็จะกองเต็มนะครับ ก็คือถ้าหยุดเมื่อไหร่นะครับ ถ้าหยุดเมื่อไหร่งานก็จะกองเต็มครับ สภาพเหมือนข้าศึกครับ มันวิ่งใส่เราครับ ก็คือเหมือนข้าศึกวิ่งใส่เราเนี่ย ผมถือดาบเล่มหนึ่งผมก็ต้องเอ่อไล่ฆ่ามันไปเรื่อยๆครับ พอฆ่าพอฆ่าตัวหนึ่งตายนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาหาผมก็เสียบดาบถีบเอาแล้วก็สู้ต่อไปข้างหน้าครับ ลักษณะก็คือสู้เหมือนหนังสงครามครับตอนนี้ครับ ครับ เดี๋ยวสู้กันต่อครับผม ครับขณะนี้นะครับข้ามมาเป็นวันพฤหัสที่ สี่ กันยายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เวลาประเทศไทยณขณะนี้นะครับ ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งนาฬิกาเจ็ดนาทีครับ ก็ ผมก็พยายามจะทำงานนะครับผม ก็สุดท้ายก็กลายเป็นซอมบี้เหมือนเมื่อคืนครับผม ผมก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นการรับสารบัญเพื่อให้งานพล่องลงนะครับ ตามแผนที่วางไว้ ก็ครับ ทำให้งาน ผมก็พยายามจะแยกแล้วก็อันไหนที่ทำได้ก็ทำไปเลย อันไหนที่ยังทำไม่ได้ก็เซฟเก็บนะครับ ก็จากหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไฟล์หรือสิบเอ็ดงานเมื่อกี้ครับก็มีทั้งแจ้งเพื่อทราบและมีแจ้งแจ้งทำงานนะครับ ผมก็พยายามจะรับครับก็คือรับ รับสิบ รับสิบไฟล์เนี่ย ก็นับเป็นหนึ่งเซต ก็ผมก็รับสิบไฟล์สิบไฟล์ก็ ห้าเซตครับ แล้วก็บางมันก็มีบางบางรายการที่จะต้องเซฟเก็บอะครับเพราะมันเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับการทำงาน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสำคัญขึ้นมาตอนไหน ผมก็เซฟเก็บ บางรายการก็รับทราบแล้วก็กดแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะครับ ก็คือ จากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็คือก็ลงมาอยู่ที่ห้าสิบครับ ครับแล้วก็พยายามจะอัปเดตงานในโปรแกรมช่วยบันทึกช่วยเตือนงานนะครับ ก็คือก็ผมก็ บันทึกนะครับ ก็ได้งาน เร่งรัดมาอีกหนึ่งคดีมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือ ก็คือการ ทำข้อมูลให้กองนะครับ เกี่ยวกับ จำนวนหนี้ จำนวน ผลงานที่มีการติดตามหนี้ได้เท่าไหร่นะครับหนี้หน่วยงานรัฐหนี้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
ก็ เราก็รายงานกันไปแล้วทีนี้มาถึงปัจจุบันนี้เดือนกันยาเนี่ยมันขยับไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้อง ไปรวบรวมนะครับ ก็คือข้อมูลพวกนี้จะกระจัดกระจายอยู่ครับ ก็คือตามไปตามนิติกรที่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นผมต้องไปรวบรวมมานะครับ ก็ก็ สำหรับคืนนี้ก็ได้เรื่องนี้ครับ ก็คือต้องเร่งรัดให้เสร็จ เพราะว่าเขาจะประชุมกันวันวันศุกร์นี้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ก็ยังพอรอได้ครับ มีทั้งสั้นมีทั้งกลางนะครับ เห็นว่าเรื่องหลังๆนี่ก็จะมีกลางสั้นทั้งนั้นนะครับ ก็คือไม่หนักมากนะครับ ที่ยาวนานเนี่ยยังมียังมีอีกเพียบนะครับก็เดี๋ยวผม ต้องรอ รายงานการประชุมกลข ออกมาก่อนนะครับ อาจจะออกมาแล้วล่ะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้เข้าฟิตผมก็เลยมันยังยังไม่เห็นนะครับ อันนี้รอมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมต้องทำนะครับสำรวจเนี่ยใช้เวลานานอยู่ครับในการสรุปนะครับ อืมครับผมก็ฝนฝนก็เริ่มตกเริ่มตกอีกแล้วนะครับ จากที่ตกเมื่อตอนค่ำนะครับตอนนี้ก็กลับมาตกอีกแล้วนะครับฝน ครับ ก็เอ่อ แต่ว่าดีมันก็ดีครับมันก็ไม่ร้อนนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากนอนนะครับฝนเสียงฝนตกฝนเสียงมันสม่ำเสมอ นะครับ อืม แต่ก็ยังผมก็ยังนอนไม่ได้นะครับก็คือต้องก็คืออย่างน้อยก็ ต้องทำงานให้มัน เอ่อ คล่องลงไปสักนิดก่อนนะครับ ครับวันพฤหัสที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขณะนี้ก็เวลา สองนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ บางกระเบานะครับ ยี่สิบหก องศาแล้วก็ฝนตกหนัก ฝนจะตกหนักอีก สี่สิบสี่ นาทีครับ ก็ตอนนี้ผมก็ หิวข้าวนะครับแล้วก็ไปดูในครัวแล้วมันก็ไม่มีข้าว ผมต้องกินขนมแทนนะครับก็ผมก็ตอนนี้ผมก็ง่วงครับ ตีสองกว่าแล้วผมก็ง่วงแล้วก็ผมก็ตัดสินใจเก็บ เก็บงานแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อ วันพรุ่งนี้ครับผมแล้วก็ ต้องกินขนม แล้วก็กินนมนะครับ เพื่อให้ท้องไม่ว่างจะได้หลับนะครับผม ก็เป็นอีกคืนนึงที่ก็สุดท้ายก็กลายเป็นซอมบี้นะครับ ก็คือก็อ่านบันทึกแล้วสมองมันก็เบลอนะครับ ก็ผมก็เข้าใจว่ามันก็ผมไม่ได้นอนมาหลาย ก็คือนอนน้อยมาหลายคืนแล้วนะครับ ก็ก็จะมีผลก็คือก็คือ พอใกล้สักตีสองตีสามสมองก็จะเริ่มล้านะครับ ก็ แต่ผมก็ยังสามารถที่จะทำงานที่ที่ไม่ต้องใช้สมองมากนักเนี่ยก็คือพร่องงานได้นะครับ แต่ว่างานที่มันหนักๆจริงๆนะครับ งานพวกสอบสวนงานพวกคดีเนี่ย ผมต้องรอเวลาที่สมองผมโล่ง แล้วก็ปัจจัยสามอย่าง ก็คือก็คือร่างกายพร้อมนะครับ แล้วก็สมองพร้อม แล้วก็ภาวะทางอารมณ์พร้อมอย่างเงี้ย งานหนักๆหรืองานที่ใช้เวลานานยาวนานน่ะถึงจะ ทำเสร็จหรือว่า งานงานหนักๆพวกนี้ถึงจะพร่องไปถ้าได้สามปัจจัยนี้ครับ ครับงั้นก็ยังไงก็ขอตัวเอ่อ เอ่อกินนมแล้วก็กินขนมปัง ก่อนครับ แล้วก็จะเข้านอนแล้วครับผม
ครับ สรุปผมกิน ขนมปังกับนมไวตามิลนี่ผมกินไม่อิ่มนะครับ มันไม่อิ่มท้องนะครับผมก็เลยต้องเอ่อ ไปในครัวครับแล้วก็ ทำมาม่ามาครับ ครับ ก็มันมันมันกินเข้าไปแล้วมันไม่อิ่มท้องครับก็เลยต้องเพิ่มมาม่าเข้ามาครับ ก็หวังว่าเดี๋ยวกินแล้วอิ่มท้องก็ จะได้นอน ครับผมหวังว่าพรุ่งนี้ ถ้ามีสมาธิดีๆคิดว่า งาน น่าจะทำให้เป็นปัจจุบันได้ในพรุ่งนี้เลยนะครับอันนี้ผมหวังนะอาจจะหวังลมๆแล้งๆนะครับแต่มันก็ต้องมีความหวังนะครับคน นะครับ